สวัสดีค่ะวันนี้เฮาสิมาพออีสานวันละคำมื้อนี้ขอเสนอคำว่า จัดเฮาสิมาถามแต่ละคนว่ามันแปลว่าหยังอ่ะจัดแปลว่าหยังภาษากลาง
จัดแปลว่า ไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไรจะถูกต้องหรือเปล่าจัด
พูดจ้า
คำว่าจัดนี่แล้วโลดบ่มีหยังเกิดขึ้นเลย
แล้วแล้วเกิดขึ้นเลย
เออไม่มีคำว่าอะไรเกิดขึ้นเลยจัดดังจัดทีเดียว
อ๋อ จัดแปลว่าอะไร ภาษากลาง
มิดจัด
เขาเห็นว่าภาษากลางว่าได้ว่าว่านั่น
เงียบเงียบ
เงียบ มีจัดแปลว่าเงียบ จัด จัดแปลว่าหยัง
เฉยเฉย
เฉยเฉยมาดูว่าใครจะถูกนะคะภาษากลาง
เงียบ
เงียบแสดงว่า
เงียบเงียบ เงียบกริบ
อ่ะจัดแปลว่าหยัง
จัดเงียบเงียบกริบ
ลูกหันจัด
เงียบโกรธนะบ่ได้ว่าเงียบเงียบ
อ่ะเซตัด
ฮะ
แปลว่าหยัง
เงียบจัด
แต่มันอิหยังกันอะไรที่มันสุดๆ
อืมจัด
ถ้าเด้อมันมันบ่มีคำว่ามิดนะมันสิบ่แปลมาได้เลยมันต้องมีมิดมาก่อน
อืม